บ้านหลังใหม่ชาคริตกลางสวนทุเรียนร้อยล้าน เปิดบ้านชาคริตหลังใหญ่สุดอลังการ ที่โดนด่าเช้าด่าเย็นโกรธจัดบ้านแทบแตก ลั่นสภาพต่างกันอย่างฟ้ากับเหว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับความสนใจกันอย่างมาก เมื่อพระเอกหนุ่มชาคริตได้โพสต์คลิปล่าสุดในช่อง ยูทูป หลังถูกสีภรรยา แอนภัทธิราบนเช้าบนเย็นเพราะความบานปลายไม่มีสิ้นสุด โดยในคลิปจะเห็นว่า คุณภรรยาเริ่มตั้งแต่พาไปดูตั้งแต่ประตูบ้าน ทุกครั้งเราก็อยากจะบอกว่าจะเอาแบบประหยัดประหยัดเข้าออกได้มีประตูรั้วอัตโนมัติขอแค่นี้คำว่ารีโนเวทของพ่อกับของแม่ไม่เหมือนกันนิดเดียวเอง ชนิดที่ว่าฟ้ากับเหว มีห้องน้ำประตูไว้วางบิล รับเช็คแต่ไม่มีคนอยู่ ถามเลยว่าทำเพื่อ นอกจากนี้ยังทำโรงเก็บรถแล้ว แต่เมียเบรกว่าถ้ารถยังไม่มีแล้วจะทำทำไม เลยเตรียมเอาไปทำที่พักทุเรียนแทน และเก็บสต็อกของต่างๆ เขาอยากได้รถแต่ยังไม่ซื้อ เลยซื้อล้อมาก่อน แต่มีการทำสไลเดอร์ทางโค้งเพื่อปาร์ตี้หมูกระทะ จนต้องลั่นว่าเพื่อ เอาจริงๆทำบ้านขนาดนี้ คงไม่ได้ซุปเปอร์คาร์เร็วๆนี้หรอก เราก็เข้าใจเขานะ เขาเป็นคนหาเงิน เขาอยากได้สิ่งนี้ เขาต้องทำงานเหนื่อยสิบเท่า เราบอกอยากได้สิ่งนี้ ทำงานให้เหนื่อยสามเท่า แล้วลดสเกลลงมาได้ไหม เขาบอกไม่ได้ ฉันทำได้ เพื่อให้ลูกเมียสุขสบาย ผู้ชายแบบนี้หาได้จากที่ไหนอีก มีรถขนทรายมาอีก ยี่สิบ คันรถ เพื่อลงต้นไม้ในฝันที่ชาคริตอยากได้ ซึ่งบอกเลยว่าราคาส่วนนี้ซื้อบ้านได้สวยๆใหญ่ๆ ได้เลยหลังหนึ่ง จนน้องโพลูกชายถึงกับถามเลยว่าทำไมบ้านเรามันใหญ่มากเลย ขณะที่สระว่ายน้ำก็เป็นปัญหาใหญ่ของเรา เพราะเขาต้องการหินต้องเป็นหินพิเศษ แพงเป็นพิเศษ เขาบอกว่าเพื่อเป็นการถ่ายทำให้เช่าส่วนตึกที่พ่อจะทำเป็นคลับเฮาส์ปาร์ตี้ แต่ให้ไปเช่าออฟฟิศอยู่ข้างนอก เพื่อพอดูราวบันไดอันนี้โกรธมากโกรธจริงๆ เหล็กอิตาลี แชนเดเลียร์ราคาขอปาดเหงื่อเลย พร้อมทั้งยังบ่นอีกรัวๆ หลังจากที่จับบานประตูข้างละหนึ่งหมื่นเฟอร์นิเจอร์นำเข้าจากอังกฤษเป็นต้น